นิทานเรื่องเจ้ากาดำ ได้แรงบันดาลใจจาก บทอาขยาน เรื่อง กาดำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยามเช้าทุ่งนากว้างใหญ่ อากาศสดชื่น แสงแดดอุ่นๆ ส่องลงบนกิ่งไม้ใหญ่ ที่นั่น มีนกกาตัวหนึ่ง ขนสีดำเงางาม ร้องเสียงก้องกังวาน มันชื่อว่า เจ้ากาดำ เจ้ากาดำเป็นนกที่รู้จักเพื่อน รู้จักการแบ่งปัน ไม่เคยเห็นแก่ตัวเลยสักครั้ง วันหนึ่ง มันบินลงมาเจอข้าวสุกเม็ดหนึ่ง หล่นอยู่บนคันนา เจ้ากาดำรีบคาบไว้ในจะงอยปาก แต่แทนที่จะกินคนเดียว มันกลับเงยหน้าขึ้น ร้องเรียกเพื่อนๆ แล้วไม่นาน ฝูงกามากมายก็บินมาเกาะเต็มกิ่งไม้ และรายล้อมอยู่รอบๆ เจ้ากาดำแบ่งอาหารเล็กน้อยที่มันได้มา เผื่อแผ่ให้เพื่อนๆทุกตัว ทุกตัวต่างกินอย่างมีความสุข ไม่ต้องมีใครอดอยาก บนกิ่งไม้สูงยังมีกาน้อยเฝ้ามองการกระทำนั้นด้วยดวงตาใสๆ มันได้เรียนรู้ว่า ความอบอ้อมอารีคือสิ่งงดงามที่ส่งต่อกันได้ ยิ่งกว่านั้น กาทั้งฝูงยังช่วยกันระวังภัย เมื่อมีงูเลื้อยมาใกล้ ทุกตัวก็ร้องเตือนพร้อมกัน เสียงก้องไปทั้งทุ่ง เด็กชายชาวนาที่นั่งเฝ้าควายอยู่ริมทุ่ง เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ยิ้มกว้าง เขาพูดกับตัวเองเบาๆว่า แม้แต่นกกายังรู้จักแบ่งปัน เราก็ควรทำได้เช่นกัน แล้วฝูงกาก็บินขึ้นสู่ท้องฟ้า เต็มไปด้วยความสามัคคีและมิตรภาพ จงเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกา มันโอบอารี รักดีนักเอ่ย